เขาบอกว่ามีเช็คมาก่อนหน้านี้นะมีในหน้าดึงมา
แต่ครั้นี้แม่งรถสองลำดับ
ของลำดับ
โอนมาด้วยเจ้าของรถไม่มา เป็นจำนองแล้วค่ะมันเป็นพวกรถยึดหนี้พวกอะไรพวกนี้
อะไรนะ พวกรถยึดหนี้ใช่ป่ะ
มันไม่โอนหรอกแจก็มีแต่แค่ชุดเดียวใช่แล้วแค่รถใหม่ๆ
ดอกเดียวเพราะว่าดูทรงแล้วแต่งขนาดนี้เจ้าของไม่น่ายอมขายง่าย
ไม่ได้มีอะไรนะ รถคันนี้มายังไง
ๆมายังไงก็มีคนมาขายเมื่อวาน
ใช่ไหม
ใช่
คันนี้เป็นรถที่
แล้วนี่เราผิดสัญญาครับ
เขาบอกว่าผ่อนได้ไม่เป็นไรทยอยผ่อนดอกไปผ่อนดอกไป
คือผ่อนดอกไปผ่อนดอกไปอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
แต่ในสัญญาเราสัญญาไว้แค่เดือนหนึ่ง
ไม่ เป็นสัญญาปากเปล่า
โอ้สัญญาปากเปล่า
ไม่ยอม ทำสัญญากับพี่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไปแจ้งความไว้บอกว่าทำสัญญาได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่ผมยังไม่ว่างติดธุระ
อ่า
ถ้าสัญญาปากเปล่าที่เสร็จ ตัวนี้เป็นตัว HEV ท็อปสุดเห็นเขาว่าแต่งมาเท่าไหร่เขาบอกว่าแต่งมา 2-3 แสนไม่รู้แต่งอะไรไปบ้างแต่ล้อแม็กก็ชัวร์ๆแล้วก็เบรกเนี่ยน่าจะเปลี่ยน part Type R มาเปลี่ยน part หน้า part หลังมาแต่งเยอะแต่งเยอะแต่งเยอะเลยโหยแซ่บเลยนะเนี่ยกลิ่นหอมเนี่ยเจ้าของน่าจะรักรถมาก ฮะ
ที่พี่บอกให้โทรเลย
คันนี้เหรอ
เออ
อ้าวคันนี้เหรอเช็คเข้ามาทางเราเหรอ
ไหนอะ ใช่เห็นมีน้องๆส่งมาแต่ว่าหน้ามันแปลงไงผมก็เลยถามพี่เขาว่าเป็นตัวไหน
ล
ถามว่ามาจากไหน
องโชว์ให้หน่อยดิโทรกลับเข้าไปดิพี่ว่ามันน่าจะมาดูตรงที่เราเปล่าเขาบอกว่ามีเช็คมาก่อนหน้านี้นะมีในหน้าดึงมา
แต่ครั้นี้แม่งรถสองลำดับ
ของลำดับ
โอนมาด้วยเจ้าของรถไม่มา เป็นจำนองแล้วค่ะมันเป็นพวกรถยึดหนี้พวกอะไรพวกนี้
อะไรนะ พวกรถยึดหนี้ใช่ป่ะ
มันไม่โอนหรอกแจก็มีแต่แค่ชุดเดียวใช่แล้วแค่รถใหม่ๆ
ดอกเดียวเพราะว่าดูทรงแล้วแต่งขนาดนี้เจ้าของไม่น่ายอมขายง่ายๆไม่น่ายอมหรอกเพราะว่าเขารักรถมากแต่งขนาดนี้ไม่น่ายอมขายง่ายอ่ะ
ไม่ได้มีอะไรนะ รถคันนี้มายังไง
มายังไงก็มีคนมาขายเมื่อวาน
ใช่ไหม
ใช่
คันนี้เป็นรถที่จำนำไว้
จำนำไว้เหรอ
กับเขาแมนคันนี้
เป็นเรื่องเลยสุดยอด
ในกลุ่ม FE รู้จักกันดี
โคตรดังแล้วรถโคตรสวย
ผมบอกนิดนึง
มาขายเมื่อวานเหมือนกับว่าคือผิดปกติมากแล้วแบบ
รีบ ทะเลาะกับมันมาเป็นอาทิตย์
ตอนขายคือเขาสั่นเลยเขาสั่นแล้วก็แบบ
เหมือนคนติดยามีความเดือดร้อนเรื่องเงินก็เลยไปจำนำอันนี้ให้เป็น case study เลยนะ
case study
ต้องบอกแบบนี้คือด้วยความที่เราเชื่อใจผ่อนเงินต่อดอกมาได้พี่ก็โอนต่อดอกไปนะแต่คือกลายเป็นอย่างนี้ซะงั้น
เป็น case study ครับ คือโอนต่อดอกตลอด
เพิ่งเนี่ยเดือนเดียว
กลายเป็นอยู่ๆมาขายต่อให้ผมแล้วกุญแจก็ไม่มีพี่กุญแจอยู่ที่พี่ใช่ไหม
คุณใจอยู่ที่แฟน คุณแมน
กุญแจอยู่ที่แฟนพี่อีกดอกหนึ่ง
ใช่
ผมจะได้บอกเขาว่าไม่ต้องทำขึ้นมา
อ๋อไม่ต้องมาให้เขาจัดไฟแนนซ์คุณแมน
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกพี่เขาเรียกพี่วอออกมาพี่วอออกมาหน่อยพอดีซีวิคคันเมื่อวานเจ้าของเขามาจำนำแล้วยึดมาผมเห็น body อย่างเงี้ยผมรู้เลยว่าเจ้าของไม่มีทางขายแน่ๆผมถามเขาก็ทำไมมันเป็นสองมือ
คุณแมน พวกเขารู้จักกับคุณแมน
ไม่รู้จักเขา
นะ
มีนายหน้าติดต่อมาเขาจะปล่อยแล้วก็สุดท้ายเขาไปให้เต็นท์เพื่อนผมข้างหลังแล้วแนะนำ
เออ
เป็นไร
ดึงมาหน้าแล้วดึงมาหน้าเต็นท์ผม
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสรถคันนี้เป็นที่จำนำไว้
แล้วเขาดึงมาหน้าเต็นท์ผมตอนนี้
อ๋อ
นี่ค่ะอันนี้คือทะเบียนเก่าแล้วรถถูกอายัดไว้
อ๋อ อ๋อ
อายัดไว้เหรอ
มันขึ้นไหมพี่ไม่
ไม่ขึ้น
พี่วอเช็ค เช็คต้นหมดแล้วใช่ป่ะ
เราก็เช็คขึ้นมาแล้วก็ขึ้น
รถยึดพี่รู้ได้ไงว่ารถมันอยู่ที่นี่
แฟนเขามี Honda Connect อยู่
มันตามที่ที่รถคันนี้อยู่แล้วพี่ก็เลยตาม
ใช่ใช่
Honda Connect มา
เขาอะส่งมาให้พี่คือ
โอ้ยเก่งว่ะ
พี่ตามรถเพราะว่าเรารักรถเรามาก
ตามมาถึงนี่เลยอ่ะป้าแล้วแปลกๆคันเมื่อวานไง
เรา ฮัลโหลคุณไม่ต้องห่วงนะรถอยู่กับคุณแมน
ก็นี่เช็ค
สบายใจได้นะ
ไม่แล้วอย่างนี้มันต้องยังไงอ่ะคุณก็ต้องตาม
คุณได้ยินไหมเอารถไปจำนำกับน้องเขาไว้ซึ่งรู้จัก
อืม
คนที่เอามาขายเนี่ย
กับรุ่นพี่
คนหนึ่ง
ก็ไปฝากไว้เขาบอกกำหนดเดือนนึงกำหนดเดือนนึงจะเอารถออก
จำนำโคตรน่ากลัว
แต่ไม่เคยได้จอดเลยรถใช้แม่งประมาณหลายหมื่นอ่ะ
เขาเอารถพี่ไปใช้เหรอโอ้
ใช่
ใช้ด้วย
ขับทุกวันมีการเกือบชนนู่นนี่นั่นตลอด
โคตรโหด
โหดมากไม่ได้โหดพอจริงๆขอโทษนะคุณแมนคือไม่อยากจะพูดแต่คือแบบ
โคตรเดือด
พยายามยิ่งแบบ
แม่งซื้อเมื่อวานปะ
บางวันมาก็โทรมาแบบเหมือนคนติดยาความรู้สึกพี่
ได้หรอกแต่ครั้งนี้
เขาดูลอกๆล้นๆนะครับ
แต่เราถามรุ่นพี่ที่เป็นเต็นท์อ่ะเขาก็บอกว่าน่าจะใช่รีบหาเงินไปเอาออกนะ
เพราะว่าไปฝากผิดคนไง
แล้วนี่เราผิดสัญญาครับ
เขาบอกว่าผ่อนได้ไม่เป็นไรช่วยเหลือผ่อนเดือนนี้ทยอยผ่อนดอกไปผ่อนดอกไป
คือผ่อนดอกไปผ่อนดอกไปอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
แต่ในสัญญาเราสัญญาไว้แค่เดือนหนึ่ง
ไม่มีเป็นสัญญาปากเปล่า
โอ้สัญญาปากเปล่า
ไม่ยอม ทำสัญญากับพี่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไปแจ้งความไว้บอกว่าทำสัญญาได้ไหมเดี๋ยวพี่ผมยังไม่ว่างติดธุระนู่นนี่นั่น
อ๋อโดนสัญญาปากเปล่าไปถ้าสัญญาปากเปล่าที่เสร็จสู้คดีไม่ได้ไง
แต่ว่าเราก็คุยในไลน์
ว่า
มันไม่มีหลักฐาน
ไม่เป็นไรตัดขอเอารถคันนี้ออก
แล้วก็
ได้
คุณแมนขายเท่าไหร่
คันนี้ตั้ง
โอเคเดี๋ยว
โอนจองไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวโอนจองไว้ก่อน
จะได้ไม่เราจะได้ไม่ขายให้ใคร
นี่
ขอดูเล่มหน่อยได้ไหม
ไม่นี่ผมจะเอากุญแจผมจะไปเสิร์ชกุญแจสำรองอยู่นั่นเนี่ย
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องทำนะ
ไม่ต้องทำ
ทำ
ไม่ต้องทำหยุดเลย
ไม่แล้วขั้นตอนตรงนี้พี่จะเอายังไงพี่จะมา
เขาจะโอนจองมา
เอาคืน
ต้องโอนจองมาแล้ว
เอาจองซื้อคืน
เพื่อที่เอาโอน
รถคืน
แต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขานะเพราะว่าตอนนี้เราซื้อมาถูกต้อง
จองเพิ่ม
อ่ะถูกไม่เกี่ยว
แต่คุณพี่ก็ต้องมาซื้อกับผมไปอีกทีหนึ่งคือไปคุยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่ะทำการโอนมาเป็นชื่อเขาแล้ว
ไหน อ๋อแล้วทำไมโอนได้ทั้งที่เรื่องถูกอายัด
เช็คต้นที่กับผมกรมขนส่งใช่ป่ะอายัดไม่ได้ผล
ใช่ไหม แล้วทำไมมันโอนได้อะหนังสือโอน
มันโอน
คือพี่
มาด้วย
ได้ไง
แปลกใจมากทั้งที่
ก็เราก็เลยดูว่าสถานะปกตินะเอาขอไลน์มาขอไลน์มา
พี่ปุ๊กขอ add ไลน์ได้ไหม
แสดงว่าเขาน่าจะเอาไปลงเองแล้วเขาปล่อยไม่ได้
คุณแมนในการที่เราจำนำรถเนี่ยรถยังไม่ถึงกำหนดต่อดอกแต่คุณเอารถเราไปลงเรามีหลักฐาน ถูกไหมพี่คือเจตนาเลยนะไม่พอใจที่เราว่าเรื่องเอารถเราไปใช้แล้วรถเราดูแลถนอมดีมากไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากอะไรอยากให้มันจบแค่ตรงนี้
คือ ไม่หรอกมันคือมันสาวกันไปสาวกันมาเราพูดลำบากเพราะว่ามัน
มันจะไม่จบปะเพราะไอ้นี่มันไม่รู้มันติดอะไรมา
หนึ่งในการที่เราไปจำนำเขาไว้น่ะเราไม่มีหลักฐานในการจำนำคุณก็รู้มาจบตรงนี้
ไม่เป็นไรจบแค่ตรงนี้สบายใจ ค่ะ
โอเค
คุณอยากได้รถคืนคุณก็มากับผมผมก็ขายไปแค่นั้น
ด้วย ใช่ค่ะ
พี่
ไม่เป็นไร
เขาเป็นฟรีแลนซ์ในหน้าเต็มวง
คุณ รถอยู่กับคุณแมนนะไม่ต้องห่วงอันนี้ตัวจริง
รถอยู่นี่เป็นไปไหน
ใครอะแฟนพี่เหรอ
ใช่เจ้าของรถคุณแมน
ฮัลโหลฮัลโหล
สงสัยจะสบายใจได้แล้วคืนแล้ว
ฮัลโหล
ที่อายัด
ผมว่าแล้วผมมองแต่เมื่อวานโอ้โหสวยขนาดนี้ผมว่าแล้ว
บอกคุณแล้วเป็นไงเมื่อวานมันเป็นจริงเลยเนี่ย
แล้วทำไมมันสั่นขนาดนั้นแม่งผิดปกติ
ไม่เป็นไร
นี่ฐานถูกนะผมว่าน่าจะเป็นรถที่จำนำมาแล้ว
1,250,000
ผมว่าเราไม่ถ่ายคลิปด้วยอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายเหมือนแบบกลัวมาก
พูดทุกวันใช่ไหม
โลภมากเลยแบบเฮ้ยไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายคลิปผมก็ว่าเฮ้ยเป็นไรวะต้องปฏิเสธขนาดนี้เลยวะ
เห็นรถแล้วสบายใจคืออยู่ที่นี่โอเคดีใจอ่ะอยู่ที่นี่คือแบบ
สบายใจแล้ว โล่งแล้วนะ
โล่งบอกเลยว่าโล่งคือจอดรถแบบไม่ได้ดับรถเลยนะคือเห็นรถแล้วแบบ
เขาให้เงินพี่ไปเท่าไหร่พอพี่เอาไปวางคันเนี้ย
ครั้งแรกพี่รีบไม่ได้แสนกว่าบาท
เขาให้พี่แค่แสนกว่าบาท
ว่ารถเป็นชื่อแฟน
เอาไปจำนำ
ใช่ค่ะ แล้วคือรู้จักกันด้วยนะ
พี่ได้เงิน พี่ได้เงินแค่แสนกว่าบาทจากคันนี้เหรอ
ครั้งที่สองพี่จะไปเอารถออกคุณแมนคือเจตนาตั้งใจไม่ให้เราเอารถออกจากเขาพี่รู้เลยนะ
มันหลุดดอกหรือว่ามันอะไร
ไม่หลุดดอก
ส่งตรงตลอด
ดอกให้พี่โอนได้ผ่อนได้นะพี่เขาก็บอกแบบนี้คุยกันในแชทตลอดทุกวัน
พี่ ได้เงินแค่แสนกว่าบาทคันนี้นะ
เดี๋ยวแล้วก็มี story ต่อจากนั้นเดี๋ยวพี่ไปออกมาแล้วก็เดี๋ยวมาฝากพี่ไว้จะได้จอดเพราะว่าเราเสียค่าจอดแต่ขับรถทุกวันเลยอ่ะคุณแมนเอาตรงไหนมาสบายใจ
มันจริงๆจริงๆมันถ้าจำนำคือต้องจอดเฉยๆ
ไม่มีเฉยๆค่ะวันหนึ่งเป็นร้อยกว่ากิโลทุกวันแล้วก็
เขาว่าคุ้มพี่อ่ะขาดทุนเลยอ่ะ
ยับแต่พี่ก็ต้องยอมที่เพื่อที่จะมาเอารถเพราะว่าเจ้าของรถรักรถมากคันนี้
พี่ยับจริงๆ เรื่องจำนำนี่คือแบบถ้าเจอคนโกงคืออันตรายมาก
มันมีนายหน้าส่งเข้ามาก่อน
มีในหน้าส่งเข้ามาก่อนไปโผล่เต็นท์ข้างหลังแล้วเต็นท์ข้างหลังส่งกลับมาที่ผมอยู่ดีเพราะว่าราคาผมแรง
โชคดีต้องบอกว่าบุญยังมีแล้วแบบแฟนเปิดเข้าไปดูซิอยู่ที่คุณพงษ์อ่ะ บอกว่าคุณพงษ์นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นไหนแต่บอกว่าอะไรกันล่ะ
แล้วอย่างเงี้ยทำไง
ไม่อันนี้เป็นรถของเราแล้ว
ก็ เป็นรถของเราแล้วเพราะเราซื้อมาแล้วไงอย่างนี้เราก็ขายให้พี่เขาไปพี่เขาอะเจ็บสองรอบไงจำนำได้เงินแค่ไม่กี่แสนต้องมาซื้อรถอีกรอบหนึ่งครับ
ลูกชายผม ร้องไห้แล้ว
น้ำตาจะไหลเลย
เขารักรถเขามากค่ะเขารักรถเขามาก
น่าจะรักมาก สมบัติเลยอะ จำนำรถพี่ต้องแบบต้องเลือกอะ ต้องเลือกรายใหญ่ที่มันเชื่อถือได้
อันนี้ก่อนนะคุณเดี๋ยวคุยกับคุณแมนก่อนให้ดูให้หายคิดถึงพี่แบบแล้วแบบอยู่ที่เนี่ยคือโอเคเลยเรารู้แล้วว่ามันสบายใจ
<laughs> กำลังใจนะพี่นะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแมนไม่คิดว่าจะ
ครับครับ กำลังใจ <laughs> สงสารมาเรื่องนี้โอ้โห คือโคตรน่าสงสารนะเงินมาแค่แบบไม่กี่แสนแล้วยังต้องมาซื้อรถตัวเองกลับไปอีกรอบนึงอีก
ไม่หรอกเราต้องฟังหูไว้หูอย่างของพวกนี้มันต้องมีอะไรซับซ้อนเนี่ย
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
สัญญากันแล้วอ่ะ
ผมว่าต้องมีอะไรสักอย่างนะพี่วอดูออกไว้เฮ้ย
เพราะผมสันนิษฐานในเมื่อวานแล้วว่ารถคันนี้น่าจะเป็นการยึดกันมา
<laughs> พี่วอดูออก ยึดจริงๆ